สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญ ว่าคริสเตียนเราควรมีท่าทีในการต่อต้านการฉีดวัคซีนหรือเปล่า คริสเตียนควรคัดค้าน ควรไม่รับการฉีดวัคซีนหรือเปล่า พี่น้องครับ มีคนประท้วงครับ ใน ซิดนีย์ออสเตรเลีย และตามสถานที่บางแห่งในสหรัฐอเมริกาครับ ผู้ประท้วงก็เดินกระบวน แล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวต่อต้านการล็อกดาวน์ต่อต้านการฉีดวัคซีน และผู้ประท้วงเหล่านี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็น anti-vax คริสเตียน ก็คือเป็นคริสเตียนที่ต่อต้านการฉีดวัคซีนนะครับ เขาต่อต้านการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัคซีน ทั่วๆไป และแม้กระทั่งโควิดด้วย สิ่งที่เป็นเหตุผลของเขา ที่ได้รวบรวมกันไว้นะครับก็มีอยู่ 3-4 เหตุผลดังต่อไปนี้ ประการแรกก็คือ เขานั้นมีความเชื่อในลักษณะของความผิดเพี้ยนไปว่า โลหิตพระเยซู คือวัคซีนของฉัน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า the blood of Jesus is my vaccine The blood of Jesus is my vaccine แล้วป้ายที่เขาชูนะครับ เขาเขียนว่า Jesus saves Jesus save ก็คือพระเยซูช่วยได้ แท้จริงแล้วพี่น้องครับ The blood of Jesus ก็หมายถึงโลหิตพระเยซูนั้น สามารถที่จะลบล้างความผิดบาปของเราทำให้เราหายจากโรคบาปได้นะครับ และคำว่า Jesus saves แปลว่าพระเยซูทรงช่วยได้นั่นหมายความถึงมิติฝ่ายวิญญาณนะครับพระเยซูทรงช่วยให้เรารอดจากความผิดความบาป โลหิตพระเยซูชำระเราจากความบาปแต่โลหิตพระเยซูไม่ได้ทำให้เราหายจากโรคภัยไข้เจ็บ และไม่ได้ช่วยเราให้ไม่เป็นโควิด พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เป็นศาสนศาสตร์ที่เป็นความจริงถูกต้อง 100% อะไรที่เป็นคำสอนที่ไม่ถูกต้อง 100% ไม่สามารถใช้เป็นคำสอนหลักได้ครับพี่น้อง พูดไปถึงตรงนี้นะครับ อยากจะให้ความกระจ่างอย่างนี้ครับว่า หลายคนอ้างว่า พระเยซูทรงช่วยได้ทุกอย่าง ผมอยากจะบอกว่า จริงครับพระเยซูทรงมีฤทธิ์อำนาจฤทธิ์เดชของพระเยซูนั้นช่วยได้ทุกประการทุกอย่าง แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่าง ที่เราหวังที่เราขอ ที่เราคิด พระเยซูจะช่วย พระเยซูช่วยได้ทุกอย่างตามพระทัยของพระองค์ตามพระประสงค์ของพระองค์ตามพระลิขิตที่มีต่อเราทั้งหลายแต่ละคน แต่สิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์เป็น พระทัยของพระองค์เป็นพระลิขิตของพระองค์ที่มีต่อทุกคนนั้นก็คือความช่วยเหลือหรือการช่วยให้รอดฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ พี่น้องอย่าสับสนในประเด็นนี้ เพราะฉะนั้นการอ้างว่า พระโลหิตพระเยซูเป็นวัคซีนของพวกเรา เป็นการอ้างที่ผิดนะครับ คนที่อ้างอย่างนี้นะครับ ในฐานะที่เราทั้งหลายเรียนรู้ศาสนศาสตร์ คนที่อ้างอย่างนี้มีปัญหาครับ ถือว่าเป็นผู้พยากรณ์หรือผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จนะครับนำแกะให้หลงทาง เพราะฉะนั้น มีข้อโต้แย้งครับ เพื่อที่จะ เราต้องสอนให้ นำแกะให้ถูกต้องครับเพราะไม่งั้นเราจะกลายเป็นผู้เลี้ยง หรือผู้รับใช้ที่พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัย การต่อต้านวัคซีนนั้น เป็นหลักปรัชญาของการแพทย์องค์รวมหรือการแพทย์ทางเลือกในสมัยนี้นะครับ แล้วก็ฝังอยู่ ในจิตวิญญาณของคนรุ่นใหม่ๆหรือคนที่มีเรียกว่าความเป็นอิสระเสรี แบบหลอกๆที่ตัวเองมโนขึ้นมาเอง โดยอ้างเหตุผล ที่ดูเหมือนฟังแล้วน่าจะเป็นเหตุเป็นผลแต่จริงๆไม่ใช่ครับ บางคนก็สอนผิดเพี้ยนไกลไปถึงวัคซีนนั้นคือ666ซึ่งเป็น สัญลักษณ์ของซาตานแอนติไครสต์ครับ ซึ่งไม่มีมูลความจริง แต่คนกลุ่มนี้ก็พยายามที่จะ หาข้ออ้างพาดพิง ดึง บิด กลับมาในเรื่อง666จนได้ เขาไม่เคยคิดว่า วัคซีนหรือยา แม้กระทั่งยารักษาโรคต่างๆนั้น พระเจ้าได้ประทานสติปัญญาให้กับมนุษย์ครับให้กับหมอให้กับนักวิจัย แล้วพระเจ้าก็ยังมีองค์กรที่ตรวจสอบอย่างถูกต้องด้วยก็คือ องค์การอาหารและยา ซึ่งฝรั่งเรียกว่า FDA คนที่อยู่ใน แนวของสุขภาพองค์รวมหรือสุขภาพทางเลือก การรักษาทางเลือก นะครับเขาก็เชื่อว่าร่างกายสามารถรักษาตัวเองได้โดยไม่ต้องรับยาใดๆหรือแม้กระทั่งรับวัคซีนใดๆการกลับเข้าสู่การรักษาแบบธรรมชาติโดยการที่จะฟื้นฟูบูรณะภูมิคุ้มกันของตัวเอง โดยการนอนหลับพักผ่อนโดยการกินอาหารที่ดีโดยการออกกำลังกายที่ จริงอยู่ครับที่สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะบูสต์ หรืออีกในหนึ่งคือทำให้ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นอันนี้จริงครับแต่ มันไม่ได้สามารถที่จะทำให้ ต่อต้านโรคร้ายแรงบางโรคได้ อย่างเช่นโควิด พี่น้องครับ จริงอยู่ครับที่บางคนอาจจะไม่มีอาการครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ติดเชื้อโควิด บางคนก็อาจจะโต้แย้งว่า คนที่ฉีดวัคซีน ก็สามารถติดเชื้อได้เพราะวัคซีนไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อแต่ป้องกันไม่ให้ตายและป้องกันไม่ให้อาการหนัก และนั่นก็เป็นความจริงครับ แต่ท่านลองคิดอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้าทุกคน หรือคนส่วนใหญ่คิดเหมือนท่านไม่ยอมฉีดวัคซีนอะไรเกิดขึ้นครับ แน่นอนครับ คนที่เป็นพาหะนำเชื้อ หรือคนติดเชื้อแต่ไม่มีอาการนั้น ได้เดินไป วนเวียนผสมผสานอยู่ในสังคมของเรา และพี่น้องครับ คนที่มีภูมิคุ้มกันที่บกพร่องภูมิคุ้มกันต่ำภูมิคุ้มกันที่ไม่ปกติไม่แข็งแรงเหมือนกับคนกลุ่มที่ไม่ยอมฉีดวัคซีน เขาก็จะมีโอกาสที่จะติดและก็ตาย การที่เราจะฉีดวัคซีนนั้นเป็นการที่เรา นอกจากป้องกันตัวเองไม่ให้ตายแล้วยังสามารถป้องกันไม่ให้คนอื่นตายด้วยนี่คือการแสดงตัวหรือแสดงออกมาด้วยชีวิตว่าเรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเราไม่อยากให้คนอื่นต้องตายเพราะเรา หัวแข็ง ไม่ยอมฉีดวัคซีน และ ท่านยังถือเช่นนี้อยู่ ท่านต้อง ไปอยู่อาสมครับ หมายความว่าท่านต้องเข้าป่าท่านต้องแยกตัวเองไม่ติดต่อกับผู้ใดเลย บางท่านบางคนนะครับ ก็คิดไปไกลถึงขนาดที่ว่า ไวรัสโควิด กลายเป็นสงครามทางชีวภาพหรืออาวุธทางชีวภาพที่ถูกปล่อยออกมาจากมหาอำนาจครับเพื่อที่จะปกครองโลก และยังคิดไปว่าวัคซีนก็เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินของบางประเทศที่ผลิตวัคซีนออกมา เพื่อที่จะนำประโยชน์จากการฉีดวัคซีน เข้ามาในบริษัทของตัวเองเข้ามาในประเทศของตัวเอง บางคนนั้นครับก็เรียกว่าคัดค้านต่อต้านวัคซีนพวก pro-life นะครับ pro-life คริสเตียน คือพวกที่ต่อต้านการทำแท้งนะครับก็กล่าวหาว่าสเต็มเซลล์ที่ใช้ในการพัฒนาวัคซีนนั้น แท้จริงเดิมเอามาจาก ทารกในครรภ์ที่แท้งการที่ฉีดวัคซีนนั้นก็เป็นการสนับสนุนการทำแท้งทางอ้อมพี่น้องครับอันนี้คือเทคนิคเก่านะครับเมื่อหลายสิบปีก่อนหน้านี้ครับ การทำวัคซีนจากสเต็มเซลล์หรือเซลล์ที่อยู่ที่รกของทารกที่ ทำแท้งนั้น มันเป็นเทคนิคเก่าแล้ว เขาสามารถที่จะใช้ อะไรหลายอย่างครับที่ไม่ต้องใช้ สเต็มเซลล์ที่มาจากทารกในครรภ์ที่แท้ง พี่น้องครับด้วยความปรารถนาดีและด้วยความ รักและเคารพพี่น้องที่มีความคิดต่อต้าน คัดค้านวัคซีนนะครับ ผมอยากจะ ตั้งคำถามครับว่า ถ้าโลกไม่มีวัคซีน จะเกิดอะไรขึ้นครับ ตัวเราเองทุกวันนี้ก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่ในการรับใช้พระเจ้า ในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐ ในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติ และเพื่อตัวเราเอง บางคนก็อาจจะพิการไปเพราะโรคโปลิโอ บางคนก็จะต้องตาย เพราะโรคหัดเยอรมัน บางคนต้องทนทุกข์ทรมานกับไข้ทรพิษหรือฝีดาษ พี่น้องครับวัคซีนเหล่านี้ครับเป็นวัคซีนที่ช่วยโลก ช่วยสังคมช่วยมนุษย์ ระดับมนุษยชาตินะครับ เหตุผลสุดท้าย สำหรับ anti-vax คริสเตียนนะครับ ที่เขาอ้างขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีความสมเหตุสมผล และถูกต้องก็คือเขาอ้างว่าพวกเขามีสิทธิในการปกครอง ปกป้องตัวเอง หรือใช้สิทธิ์ของตัวเองภาษาอังกฤษใช้ว่า autonomy ภาษาอังกฤษใช้คำว่า my body my right ร่างกายของฉัน สิทธิเสรีภาพของฉัน พี่น้องครับจริงอยู่ครับมนุษย์นั้นมี สิทธิในร่างกายของตัวเองในระดับหนึ่ง แต่ การโต้แย้งแบบนี้ครับ และการไม่ยอมฉีดวัคซีนนั้นหากมารวมกัน กลายเป็นว่าการรับวัคซีนหรือการถือกำเนิดของวัคซีนนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้าเลย มาจากมารซาตานทั้งสิ้นเพราะอะไรครับ เพราะว่าการที่เขาปฏิเสธ ยาปฏิเสธวัคซีนปฏิเสธการรักษา ทางการแพทย์นั้น เขากำลังคัดค้านและต่อต้าน พระทัยของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้าแผนการของพระเจ้า ที่มีเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เป็นการ ยืดอายุไขของมนุษย์ในสมัยนี้ กล่าวอีกแง่หนึ่งก็คือว่าเขาคิดว่าพระเจ้า กำลังทำผิด คนที่คิดแบบนี้นะครับ เราก็คงจะต้องให้ความเคารพกับ ความรู้สึกผิดชอบของเขา จิตสำนึกของเขา ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี และที่สำคัญครับเราก็ต้องอธิษฐาน เพื่อคนกลุ่มนี้ครับที่แอนตี้วัคซีน ให้เขาได้กลับใจ หรือให้เขาได้ปลอดโรคปลอดภัย จากโควิด ทีนี้ถ้าเขาต้องการที่จะอาสามาทำความดีอาสาแสดงความรักของพระเยซูกับคนอื่นก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะเขาจะต้องกักตัวของเขาเองแยกตัวเขาเองออกจากสังคม ก็เลยคริสเตียนไม่สามารถที่จะสำแดงความรักความเมตตาของพระเจ้าให้กับชุมชนได้ครับ ในขณะที่พระเยซูสอนว่าเราควรจะสละชีวิตเพื่อพี่น้องของเรา พี่น้องครับปรากฏว่าโควิด -19 ที่โจมตีชาวโลกในครั้งนี้ บรรดาคนที่ เป็นพวก anti-vax คริสเตียนนะครับก็คือคริสเตียนที่ต่อต้านวัคซีนนั้นหลายคนกลับใจครับแล้วก็ได้รับการฉีดวัคซีน ในขณะที่ anti-vax คริสเตียนหลายๆคนก็เสียชีวิตลง พี่น้องครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อมูลที่ผมได้ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้รวบรวมมาให้กับพี่น้องนั้นจะเป็นประโยชน์และทำให้เราจะเข้าใจ กลุ่ม anti-vax นะครับและเราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องเหล่านี้ เพื่อให้เขาที่จะทำตาม พระทัยพระประสงค์ของพระเจ้า ดีกว่าที่จะให้พระเจ้าปกป้องเขา อย่างที่เขาต้องการ หรือบางคนอาจจะมโนไปว่า พระเจ้าบอกเขา ให้เขา ไม่ต้องฉีดวัคซีน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรและเสริมกำลังพี่น้องจากทุกท่านครับ สวัสดีครับ